หนูดีมันด้วยจ้า มียิงกอมิก้ายามีสอนจีปี ให้มี
เพลงอะไรอ่ะขุนเขา
ก้าใช่มียิงกอมิก้ายา
มีคิงคองมิก้ามีโอ้โห
มันจะมีมีกอมิก้ายา
อุ้ยอุ้ยขุนขุนเมื่อกี้หมามีเห็นอะไรแวบๆอ่ะ เฮ้ยขุน นี่มัน มืออะไรอ่ะ เอ้ยขุนเขาอย่าไปจับเอ้า ขุน เฮ้ยทุกคนขุนเขาหายไปอยู่ในเต็นท์หายเข้าไปแล้ว เฮ้ย นี่มันเต็นท์อะไรกันเนี่ย ทำยังไงดีอ่ะขุนเขา ขุนเขา อุ้ยไม่ตอบด้วย ขุนเขา ขุนเขา ไม่ตอบด้วย แย่แล้วทุกคนตอนนี้น้องขุนเขาหายเข้าไปในเต็นท์ โอ้โหเท่มากเลยอ่ะน้องไนล์สกูตเตอร์น้องไนล์นี่เท่จริงๆเลยอุ้ยอุ้ยน้องไนล์นี่มันเต็นท์อะไรเนี่ย ดูท่าทางแปลกๆไหมน้องไนล์
ไม่นะครับ
ไม่หรอ
ใช่
ทำไมน้องไนล์ว่าไม่แปลกน้องไนล์ดูสิ
เพราะว่าบ้านเรามีเต็นท์
มันเหมือนดูดูดูนี่มันอะไรอ่ะ
อ๋อมันน่าจะเป็นเออ
เป็นอะไรครับ
เป็น
เป็นลม
นั่น สงสัยเราน่าจะ จินตนาการไปเอง
จินตนาการไปเองเออจริงๆมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะเราก็คงจะจินตนาการสูงไปเองอ่ะน้องไนล์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องไนล์ มีตัวอะไรโผล่มาจากเต็นท์น่ะ
อุ้ยหรือว่าจะเป็นบู
บูอะไร
ลำ
ลำอะไร
ลำผีไง
บูลำผีอุ้ยมันมีที่ไหนล่ะน้องไนล์บูลำผี
ใช่
น้องไนล์ อุ้ย ออกมาแล้ว
นี่ไงบูลำผี
อ่ะถ้างั้นเราไปหยิบมาพิสูจน์ดีไหมว่ามันเป็นบูลำผีหรือบูลำพา ระวังนะน้องไนล์เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วย
เฮ้ย น้องไนล์หายเข้าไปในเต็นท์อีกแล้ว เฮ้ย ดูสิ น้องไนล์ น้องไนล์
ช่วยหนูด้วย
น้องไนล์ เงียบมากเลยอ่ะทุกคน น้องไนล์ เฮ้ย นี่มันเต็นท์อะไรเนี่ย น้องไนล์อ่ะโดนเต็นท์จับเข้ามาแล้ว เฮ้ย อย่างนี้อ่ะจะช่วยน้องไนล์ยังไงดี เอ้าพี่ดีลูกบอลพี่ดีอะตกเข้าไปในเต็นท์แล้วเนี่ย
เดี๋ยวหนูไปเอาก่อนนะมี
อ๋อได้ได้พี่ดีไปเอาลูกบอลในเต็นท์นะไป ไปเก็บลูกบอลก่อนโอ้โหเล่นยังไงเนี่ยลูกบอลตกลงไปในเต็นท์ โอ้พี่หมิง พี่หมิงอะนั่งรอพี่ดีตั้งนานแล้วใช่ไหมพี่ดีก็ยังไม่ออกมาเลยอะ
ใช่
อืม
ถ้างั้นเหรอหนูลองเข้าไปดู
หมิงหมิงจะเข้าไปดูพี่ดีในเต็นท์เหรออ่ะปะปะลองเข้าไปดูทำไมอ่ะพี่ดียังไม่ออกมาสักที
ช่วยด้วย
เอ้ยพี่หมิง
ช่วยด้วย
พี่หมิงเป็นไรอึ๊บอึ๊บอึ๊บอุ้ยอุ้ยอึ๊บอุ้ย เอ้า พี่หมิงหายเข้าไปในเต็นท์อีกคนนึงแล้วเมื่อกี้พี่ดีก็หายไป พี่หมิงก็หายไปแย่แล้วตอนนี้อ่ะเด็กๆหายเข้าไปในเต็นท์หมดเลย ขุนเขาน้องนายพี่ดีน้องหมิงหมิง เข้าไปในเต็นท์หมดเลยอ่ะ พี่ดี พี่ดีหมิงหมิง น้องนาย ขุนเขา ขุนเขา ทำไมไม่มีใครตอบเลยอ่ะอุ้ยแสดงว่าเต็นท์นี้อ่ะจะต้องเป็นเต็นท์ กินคนแน่ๆเลยดูสิ ไม่มีใครออกมาเข้าแล้วก็หายไป เรียกแล้วก็ไม่ตอบนี่อย่างนี้เราต้องให้ใครมาช่วยอ่ะต้องมาช่วยเปิดเต็นท์แล้วแหละ
อุ้ยอยาอยา
เฮ้ย
อยา
เสียงอะไร
อยา
เสียงอะไร เฮ้ย
ยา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 
อย่าอะไร อย่าอะไรเนี่ยมิงมิง
ยา
มิงมิงแล้วก็พูดว่าอย่าเอ๊ะมันเป็นปริศนาหรือเปล่าแสดงว่ากำลังโดนทำร้ายแน่ๆเลยต้องมีใครจับเด็กๆไป
อุ้ยอยา อยา
เฮ้ยอย่าใหญ่เลยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ต้องโทรแจ้งตำรวจเฮ้ย ไม่ได้การเดี๋ยวไปเรียกตำรวจมาเลยดีกว่า
ยา ยา
คุณตำรวจนี่ไงเสียงดังใหญ่เลย
ยา
อย่าอุ้ย
ยา
คุณตำรวจคุณตำรวจ
ไม่ยานะ
ต้องรีบไปช่วยแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยคุณตำรวจคุณตำรวจลองลองสืบดูซิลองเดินดูรอบๆเต็นท์ลองเดินดูรอบๆเต็นท์ก่อนคุณตำรวจเดินดูซิว่าเต็นท์นี้มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
ไม่มี
มีไหม
ไม่มีแต่ว่าทำไมถึงมีเสียง
อะไรนะ
ไม่มีแต่ว่าทำไมถึงมีเสียง
นั่นน่ะสิไม่มีอะไรผิดปกติ
มามี
แต่ทำไมมีเสียง
เราต้องไปดูไหมอะ
คุณตำรวจจะเข้าไปอีกคนเหรอมันจะดีเหรอคุณตำรวจ
นี่อเมสอเมสอเมสพอยะ
เฮ้ย เฮ้ยคุณตำรวจตอนนี้เข้าไปสำรวจแล้ว
ยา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 
เฮ้ย
ยา
คุณตำรวจหุย คุณตำรวจก็หายเข้าไปในนี้ พี่หนูดีก็หายไปในนี้ ไม่ได้การละถ้าอย่างนั้นน่ะเราอะ
เฮ้ยอย่า
น่า
อย่า
ยากอีกแล้ว
อย่าเฮ้ยอย่า
โอ้ย
หุยไม่ได้การแล้วต้องเปิดเต็นท์เลยอย่างนี้
อย่า
อย่าเด้
เฮ้ย
อย่า
เฮ้ย
อย่าโอ้ย
เอ้ยอย่า
เฮ้ยหยุดนะหยุดนะ
โอ้ยอย่าอย่าดีอย่าอย่าหยิบเยอะมันจะหมด
เอ้า
อย่า
อะไรนะ
อย่าหยิบเยอะมันจะหมด
เอ้าป๊าป๊า
อย่า
ป๊าป๊าเห็นใครมาจับเอาลูกไหม
ฮะ
ใครมาจับเอาเด็กมีไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
โอ้ยคุณ
ใช่
เอ้าพี่ดีพี่ดีป่ะนี่เอาพี่ดี
ทำไม
ใช่
มิงมิง
หมิงหมิงน้องนาย
น้องนาย คุณตำรวจ
ตำ ตำรวจอยู่นี่
ไม่ใช่ อันเนี้ยหนูดี อันนี้น้องไน
เอ้า
อันนี้คุณเขาอันนี้มิงมิง
เฮ้
เมาเมา
ย
อันนี้
เมามาม่า
มามามา
อันนี้อ่ะ
เอาแล้วมามีเข้ามาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว มามีได้ยินเสียงอย่าอย่าอย่า
อย่า
ใช่และเด็กอ่ะก็หายเข้ามาในนี้
เออ
ทีละคนทีละคนทีละคนใช่
เฮ้ย อย่า อย่าหยิบเยอะ
หยิบอะไร
อย่า หยิบมาม่า
หยิบมาบ้าช้างน้อย
ใช่อย่าแย่งกันอย่างเงี้ยไงเขาก็บอก
โอ้ยป๊าป๊า
อย่าแย่งกัน
อุ้ยนี่ตกอกตกใจมากเลยนะออกมาก่อนไหมร้อนไหมมามาออกมาก่อน
โห ร้อนร้อนร้อน โอ้แต่มันอร่อยมากเลยมันหยุดไม่ไหวเลยนี้ใช่
หรอมันก็เลยต้องอย่าอย่าอย่างนี้หรอ
ใช่เด็กๆเข้ามาแล้วก็ไปกินมาม่ากัน
ดูพัดหนู
ร้อนไหมพี่ดี
ร้อนมาก
โอ้โหดูแต่ละคนดิ
ย่าย่า
อย่าอะไร อย่าหยิบเยอะโอ้ยทีหลังอ่ะอย่าพาลูกเล่นอะไรแบบนี้นะป๊าป๊า
ย่า
โอ้ตอนแรกป๊าป๊าก็ไม่ได้อันนี้เราป๊าป๊าลูกเข้ามาแล้วลูกก็กินแล้วลูกก็ชอบไงไม่ยอมออกเลยทีเนี้ย
ก็เข้ามาทีละคนทีละคนไม่ยอมออก
เอามาทีละคนใช่ ใช่มากินมาม่ากัน
อืม
วันนี้ว่ายน้ำได้
อย่าหยิบเยอะอย่าแย่งกันอย่าอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้ยตกอกตกใจหมดเลยโอ้ยพี่ดีทีหลังก็ส่งสัญญาณหน่อยนะไม่ใช่เงียบหายแบบนี้เข้าใจไหม
ก็มันอร่อยอ่ะ
อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ขอตัวให้เด็กๆไปกินมาม่าก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามตรงช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามตรงช่องของเขาทีวีตรงนี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย